อันนี้ก็จะเป็นกล่องถ่ายเอกสารนะคะนะโดยที่ด้านในนะคะพี่นุชก็จะใช้ไม้ไอติมนะคะก้านต่างๆ โดยใช้ระบบที่ว่าถ้าเกิดน้ำหนักฝั่งนี้นะคะมากกว่า เพื่อที่จะยกกับแกนด้านใน ให้ด้านในหมุนได้นะคะ เดี๋ยวจะมาลองดูนะคะ อย่างนี้นะเดี๋ยวพอพี่นุชใส่ใส่อ่ะพอพี่นุชเปิดทีพี่นุชเปิดเปิดจะดูระบบระบบด้านในอ่ะพอพี่นุชใส่สองบาทเข้าไปนะคะ ตรงนี้ไม้ก็จะตั้งขึ้น พี่นุชก็จะหมุนอ่ะพี่นุชหมุนแกนกระดาษที พี่นุชก็จะหมุนแกนกระดาษเห็นไหมคะ ตรงแกนตัวนี้จะหมุนได้ หลังจากหมุนปุ๊บ ตัวนี้ก็จะเด้งกลับขึ้นมาแล้วไปไม่ได้ เพราะเนื่องจากตัวนี้เรามีล็อกเมื่อกี้ ภาพก็จะออกมาได้ ลองใหม่นะคะอ่าสมมติลองใหม่นะ เราจะต้องสองบาทเนื่องจากว่าตัวนี้เรามีตัวน้ำหนักบาทหนึ่งเอาไว้แล้ว เราก็จะหย่อนลงไปตรงนี้นะคะ เพื่อที่ให้ตัวนี้เด้งขึ้นสองบาท อ่าสองบาทนะคะแล้วสองบาท อ่าพี่นุชก็จะหมุนออกมาได้ อ่า ตัวใบพัดนะคะเห็นไหมคะ ก็จะหมุนมา ตัวนี้จะเป็นตัวก้าน ตัวนี้ตัวกั้นไว้ ภาพก็จะออกมานะคะ อันนี้เราก็เก็บอุปกรณ์ต่างๆ พวกแกนอะไรไว้นะคะ ใช้หนังยางนะ อีกด้านนี้เพื่อจะเป็นแรงฝืนให้กระดาษไอตัวภาพออกมาได้นะคะ เป็น DIY by พี่นุชนะคะ กล่องลังเก็บเอาไว้ได้นะคะ อย่าทิ้งนะคะ ลองมาประดิษฐ์อะไรน่ารักน่ารักดูนะคะ โอเค ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ